สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมา มาอะไรดีล่ะ มาฝึกท่าพื้นฐานละกันเนาะ สำหรับผู้ที่ เริ่มจะฝึกท่า สำหรับมือใหม่นะครับ เริ่มที่อยากจะฝึกท่านะ ท่าแรกเลยเนี่ย ที่ผมอยากจะแนะนำให้ทำก็คือ snap roll snap flip เนี่ยครับ คือการพลิกลำ ให้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับ กลับหัวปุ๊บ แล้วเราก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศากลับมาที่เดิม นะ นี่คือท่าเบสิกที่อยากจะให้เพื่อนๆฝึกกันก่อนครับ มันก็เป็น ท่าพื้นฐาน สำหรับหลายๆท่านะ ไม่ว่าจะเป็น Split S หรือว่า Invert Yaw Spin อะไรต่างๆนานาเนี่ย มันก็ต้องอาศัยการพลิกลำนะครับ อาศัยการตีลังกานี่แหละ ฉะนั้น เราก็ต้องมาหัด ล็อกเส้นขอบฟ้าให้ได้ นะครับ flip หลัง นะ roll ร้อยแปดสิบ flip ร้อยแปดสิบหัดทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังครับ เนี่ยพอเราเริ่มทำคล่องๆเนี่ยเราจะไม่หลงฟ้า นี่คือท่าแรกที่อยากจะให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ฝึกกันก่อนนะครับ มัน ถึงมันจะไม่มีอะไรมันก็ทำให้คลิปดู ตื่นเต้นขึ้นมาได้นะ เป็นท่าที่ basic basic นี่แหละ แรกๆเลย เราก็ ขึ้นไปทำสูงๆก่อนเนาะ ครับ ตั้งระดับให้ดี แล้วเรา shoot เบาๆทีหนึ่ง มันเหมือนกับการบลิฟคันเร่งอะครับ กระแทกคันเร่งไปเบาๆนิดนึง เพื่อให้ลำเนี่ย ลอยขึ้นจากระดับเดิมขึ้นไปนิดนึง เพราะว่าเวลาเรากลับหัวเนี่ย ใบพัดอะมันจะส่งให้โดรนของเราอะตกลงพื้นเร็วกว่าเดิม ฉะนั้นเราก็ต้องชดเชยระดับโดยการ เพิ่มคันเร่งขึ้นไปนิดนึง แล้วเราค่อยโล ครับ ลองฟังเสียง ลองฟังเสียงมอเตอร์เนาะ ลองมองเสียงมอเตอร์พอดีไม่มี stick cam <laughs> ทุกครั้งที่จะ roll เนี่ย หรือทุกครั้งที่จะทำท่าครับ เราจะต้องเหมือนกับ เร่งให้ดันให้ตัวเองขึ้นสูง สูงจากระดับเดิมไปหน่อยนึง นะ เพื่อที่ว่าเวลาหมุนเนี่ย หมุนเสร็จปุ๊บ เราจะได้กลับมาอยู่ที่ระดับเดิมของเราพอดี นะครับ มันจะไม่เป็นการชูดแรง มันจะเป็นการดันคันเร่งเบาๆครับ กระแทกบึ๊ด แล้วเราก็ roll flip นะ หลังจากที่เรากระแทกคันเร่งขึ้นไปแล้ว แล้วเราก็ ลด stick ลงมาให้สุดพร้อมกับ roll ไปด้วย ลองหัดครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ให้ครบรอบหนึ่ง หัดไปปุ๊บ อาจจะ เก้าสิบ แล้วก็ไป สองร้อยเจ็ดสิบ ให้มันครบรอบ พอเริ่มคล่องแล้วก็ หมุนรอบเดียวเลย สามร้อยหกสิบ ให้ครบรอบ น่า นะครับ เห็นไหมครับ แค่เรา flip หลังเนี่ย มันก็กลายเป็นท่าเท่ได้แล้วนะ มันกลายเป็นการ look back มองย้อนกลับมา ถ้าง่ายๆก็ดูแพงได้เหมือนกันครับ เนี่ย เป็นไงครับ มันก็ดูแพงได้นะ step คือเข้าเร็วออกช้า นะ สมมุติ ร้อยแปดสิบ แรกเนี่ย ร้อยแปดสิบ องศาแรกใช่ไหม เราจะหมุนให้ครบรอบใช่ไหม ร้อยแปดสิบ องศาแรกเนี่ย เราตบ stick ตบปุ้งให้มันครบ ร้อยแปดสิบ เสร็จปุ๊บ ร้อยแปดสิบ หลังเนี่ย เราก็ค่อยๆ ค่อยๆ ไม่ต้องตบ แต่ว่าค่อยๆดันให้มันช้าๆ นะ ปึ๊บ เนี่ยครับ เข้าเร็วออกช้า ทำให้มีจังหวะ มันจะดูมีสไตล์เนาะ ใจเย็นๆครับ ค่อยๆทำเนาะ เรามีเวลาให้พลิกลำอยู่แล้วล่ะ ถ้าเราชูขึ้นไปเนี่ย เราจะมีเวลาเหลือ นะเดี๋ยวลองเข้าเร็วออกช้าใส่เอฟเฟกต์ slow motion ให้ดู อีกรอบหนึ่ง รอบนี้เดี๋ยวใส่ sound ด้วย ลองดูกันดีกว่า โอ้ เท่ไปอีกแบบ <laughs> เราสามารถดูเรื่อง rate ได้นะ ถ้าเกิดเราทำ snap roll snap flip เนี่ยครับ คือตอนตบเนี่ย ตอนตบ stick ถ้าเราตบ ตบแล้วมันขาดหรือมันเกินเนี่ย เราสามารถไปเพิ่มหรือลดปลายของ rate ของเราได้นะ ถ้าเราทำแล้วมันก็ยังขาด แสดงว่าเราต้องไปลองไปเพิ่มช่วงปลาย stick อะครับ เพิ่ม rate ขึ้นมาอีกหน่อย อ่า มันอาจจะไม่ทันมือเราอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราทำแล้วมันล้นตลอด ทำยังไงก็เกิน ร้อยแปดสิบ ทำยังไงก็ไม่ขนาน เราก็ต้องลองไปลด rate ช่วงปลายลงมาหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ rate นั้นเข้ามือเราได้เนาะ ลองไปฝึกกันดูนะครับ ท่า basic เริ่มต้นก่อนที่จะเริ่มฝึกท่า ถ้าไม่รู้จะฝึกอะไรก็นี่แหละครับ snap flip snap roll เนาะ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ